เวียดนามไม่จบ โวยวาย FIVB บอกว่า XY ระบุเพศไม่ได้ หรือแค่ต้องสู้หัวชนฝา
โอ้โห จุดชนวนการถกเถียงถึงความสำคัญของการตรวจเพศ และการเชื่อมั่นในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ในการแข่งขันครั้งที่เราจะบอกได้ว่าพีคชัดที่สุดแห่งปีนี้เลยทีเดียวละครับ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB จับสองนักตบสาวทีมชาติเวียดนาม ดังที่ฮองกับเหงียนฟองกวิน จากศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก U21 ที่อินโดนีเซีย โดยการตรวจโครโมโซมเพศแล้วผลออกมาว่า ดังที่ฮองไม่ผ่านเกณฑ์ จนทีมถูกปรับแพ้ อันดับร่วงยับต้องไปชิงอันดับท้ายตาราง ซึ่งการที่ FIVB ใช้คำว่าไม่ผ่านเกณฑ์ ผมว่ามันก็ดูเป็นคำที่เบาแล้วนะครับ ถือว่าทาง FIVB ยังให้เกียรติสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามอยู่ เพราะไม่ได้ใช้คำว่าเป็นผู้ชายแบบตรงๆ ล่าสุดเวียดนามไม่ยอมจบง่ายๆ ออกมาโวยวายลั่นโลกว่า ระบบตรวจโครโมโซม XY ที่ FIVB ใช้มานานนั้น ระบุเพศไม่ได้ และเรียกมันว่าบ้าสิ้นดี งานนี้เหมือนจุดไฟใส่น้ำมัน โหมเปลวเพลิงให้ร้อนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะแฟนๆและสื่อทั่วโลกกำลังจ้องจะรุมกินโต๊ะทีมเวียดนาม ในความกังขาเรื่องเพศของนักกีฬาที่พวกเขาส่งมาลงแข่ง ย้อนกลับไปดูที่ไปที่มาเรื่องนี้กันนิดหนึ่งเรื่องมันเริ่มจากศึก U21 เมื่อวันที่ 12 สิงหา ปี 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่อินโดนีเซีย เวียดนามฟอร์มดีฟอร์มโหด กระโดดตบเอาตบเอา ชนะทีมแกร่งอย่างอินโดนีเซีย เซอร์เบีย แคนาดา รั้งอันดับ 2 กลุ่ม A ลุ้นเหรียญได้สบายๆ แต่จู่ๆก็ FIVB ก็สั่งให้เรียกตัว 2 นักตบเวียดนามอย่างดังที่ฮอง กับเหนียนฟองกวิน ไปตรวจโครโมโซมหลังมีข้อร้องเรียนจากทีมคู่แข่งที่สงสัยว่าทั้งคู่แข็งแกร่งเกินหญิง ผลตรวจออกมาไม่ผ่านเกณฑ์ FIVB Disciplinary Regulation 2023 ที่ระบุว่านักกีฬาหญิงต้องมีโครโมโซม XX ชัดเจน งานนี้ FIVB ฟันฉับ ตัดสิทธิ์ดังที่ฮองทันที ส่วนเหงียนฟองกวิน รอดตัวและกลับมาแข่งต่อ และสั่งปรับทุกแมตช์ที่ลงเล่นให้แพ้ 0-3 รวม 4 แมตช์ส่งผลให้เวียดนามร่วงจากลุ้นท็อป 4 ไปชิงอันดับ 17 ถึง 24 แทน ทีนี้มาว่าสมาคมเวียดนามไม่ยอม ออกมาดิ้นออกมาแถลงแบบดุเดือดอ้างว่า FIVB ใช้ระบบตรวจโครโมโซม XY แบบโบราณ ซึ่งมันระบุเพศไม่ได้และไม่ยุติธรรม เพราะโครโมโซมนั้นมันซับซ้อนกว่านั้น โดยอ้างว่าคนมันคนอาจมีภาวะ intersex หรือความหลากหลายทางพันธุกรรม ที่ไม่ใช่แค่ XX หรือ XY ตรงๆ โดยทางเวียดนามยังบอกอีกว่าได้ส่งเอกสารนักกีฬาทั้งสองคนครบถ้วนตามขั้นตอนไปแล้ว โดยส่งให้ FIVB ตรวจก่อนแข่งแล้ว ทั้งใบเกิดแบบประจำตัว เวียดนามเลยงงว่าต้องการอะไรอีกที่มาตรวจนักกีฬาของเขาแบบนี้ แล้วก็โวยวายไม่หยุดว่า FIVB กลับมาเปลี่ยนกติกากลางคัน บอกว่า FIVB ไม่เคารพความหลากหลายทางเพศ และเตรียมจะยื่นฟ้องต่อ FIVB สำหรับเหตุการณ์นี้ ซึ่งว่ากันตามตรงมันก็เป็นสิทธิ์ของทางฝั่งเวียดนาม ที่จะออกมาปกป้องนักกีฬาของตัวเอง แต่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกและผู้เชี่ยวชาญ ต่างก็ยืนงงกันไปทั่วหน้า ถ้าไม่เชื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แล้วจะให้เชื่อเอกสารที่เป็นกระดาษ ที่สามารถแก้ไขปลอมแปลงได้แบบนั้นหรือยังไง แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกไม่รอช้ากระโดดลงมาฟาดฟันกันในโลกโซเชียลทันที โดยแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็พยายามปกป้องทีมชาติตัวเอง บอกว่า FIVB เหยียดความหลากหลายทางเพศ นักกีฬาเราถูกกลั่นแกล้ง แต่ฝั่งแฟนๆจากชาติอื่น โดยเฉพาะไทยและอินโดนีเซียกลับสวนกลับแบบแซบๆว่า ถ้าไม่ผิดจริงจะกลัวการตรวจทำไม อยากให้ยุติธรรมก็ตรวจให้โปร่งใสสิ เรื่องร้อนแรงนี้แม้แต่ฮุ่ยรั่วฉีอดีตนักตบจีนเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2016 ยังออกมาโพสต์ว่า FIVB ควรตั้งระบบตรวจพันธุกรรมก่อนแข่งให้ชัดเจน เหมือนกีฬากรีฑาจะได้ไม่ต้องมาดราม่ากันกลางสนาม ที่เด็ดกว่านั้นดราม่านี้ลามไปถึงทีมชุดใหญ่แล้วนะทุกคน เพราะตอนนี้แฟนๆ เริ่มจ้องไปที่ ตู้เย็น เหงียนทีบิ๊กเตียว ซุปตาร์ของทีมหญิงเวียดนามที่เคยถูกตั้งคำถามเรื่องเพศมาแล้วในการแข่งขันในรายการต่างๆ จากฟอร์มตบโหดเกินผู้หญิง การที่ VFF หรือสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามออกมาเรียกระบบตรวจ XY ว่าไม่น่าเชื่อถือ ยิ่งทำให้คนย้อนถามว่า หรือจะปกป้องตู้เย็นไว้ล่วงหน้า เพราะถ้า FIVB เอาจริง ลากบิ๊กเตียวไปตรวจด้วย งานนี้อาจมีหายนะรอบ 2 และก็พังกันไปทั้งประเทศ เอาจริงๆ การที่เวียดนามออกมาโวยวายว่าระบบ XY ไม่ดี เหมือนพยายามเปลี่ยนประเด็น จากความผิดของตัวเองไปโยนให้ FIVB แทน เรียกได้ว่าถ้าไม่สู้ก็ตาย ก็ลองสู้ไปก่อนเผื่อจะรอด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้ามั่นใจว่าไม่ได้ทำผิดกฎก็จะกลัวอะไรกับการตรวจ เพราะทุกอย่างจะได้โปร่งใส การโกงในกีฬามันไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะ แต่มันทำลายความยุติธรรมและจิตวิญญาณของนักกีฬาทุกคนที่ทุ่มเท ถ้าเวียดนามยังดื้อแห้งโยนความผิดไปมาแบบนี้ สุดท้ายชื่อเสียงวงการกีฬาของประเทศก็ยิ่งด่างพร้อย แถมอาจโดน FIVB ลงโทษหนักขึ้นเช่นแบนทีม หรือปรับเงินก้อนโต ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็คงไม่มีใครเห็นใจ ตอนนี้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกกำลังจับตาดูว่า FIVB จะยอมถอยให้คำโวยวายของเวียดนาม หรือจะเดินหน้าตรวจเข้มต่อไป งานนี้เหมือนซีรีส์ที่ยังไม่รู้จะจบแบบไหน แต่ที่แน่ๆ แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกต่างเฝ้ามองกับเรื่องนี้แบบตาไม่กระพริบแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ